งาน POLISHING CONCRETE พื้นคอนกรีตขัดเงา หน่วยงานโคราช พื้นที่ 300 ตารางเมตรค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมพื้นผิว ไล่เปิดผิวใบเหล็กเบอร์ 16 ถึงใบ 60 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ซ่อมแซมพื้น ขั้นตอนที่ 3 ขัดเบอร์ 50 เบอร์ 100 เบอร์ 200 และลงน้ำยาลิเธียมเสริมความแข็งของคอนกรีตค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ขัดเบอร์ 400 เบอร์ 200 เบอร์ 5 ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ขัดสุดท้ายเดินตัดเงาเคลือบน้ำยาเก็บสีค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ตรวจสอบและเก็บรายละเอียดค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ